เฒ่า เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่นี่
โอ้ย ข้อยไปข้างนอกมา ข้อยก็เลยมานั่งเซาเมื่อยซื่อๆ นี่ล่ะ
ติ โอ้ย
มีหยัง เป็นหยัง
เกิบข่อยไปไสน้อ บ่มีหยัง ถามซื่อๆ นี่ล่ะ
สิมาขอเงินข่อยติ
โอ้ บ่ขอดอก ข่อยขอไปเฮ็ดหยัง เออ โอ้ย บ่เห็นตื่นขึ้นมา บ่เห็นหน้าเห็นตากะถามหาซื่อล่ะ
แม่นบ่น้อ
เจ้าได้หยังมากินบ่ล่ะ
บ่ได้แล้ว เพราะว่ามันเจ้าเฮ็ดกับข้าวไว้ คือบ่โทรบอกว่ามีแนวกินน่ะ ข้อยสิได้ซื้อข้าวมา
ก็คิดว่าเจ้าสิซื้อข้าวมานี่ล่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อได้หยังมา จักหน่อยในนั่นเลยติ
บ่
โอ้ อากาศครึ้มๆ ดีไหม เออ โอ้ อากาศดีจัง
สิไปถอนติ สิออกไปหาหมู่
บ่ เขาว่าสิไปเฮ็ดหยัง อากาศดีจังซี่นะ ก็อยู่กับเมียล่ะเนาะ
แม่นบ่เนาะ
เออ อยู่เล่นกับเมียนี่เนาะ จักสิไปไส
เว้าดีแต่เนาะ
ก็เว้าจังซี่แหละเนาะ
มีแผนติ
สิมีแผนหยัง เออ เจ้าไปข้างนอกนะ เจ้าคือบ่ใส่เสื้อแขนยาว เจ้าเอาเสื้อพาดบ่าไปเฮ็ดหยัง
ข่อยใส่แล้ว ข่อยมาฮอดบ้านข่อยก็ต้องถอดติเฒ่า
โอ้ย ถอดหยัง เดี๋ยวหมู่โทรมาก็สิออกไปอีกละ ใส่ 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 เจ้านี่ ใส่ไว้แล้วก็ใส่ไว้เลยได้ไหม มา ข่อยสินุ่งให้ เป็นห่วงเลยนี่ เป็นห่วง เออ
เป็นห่วงอีหลีติ
เป็นห่วงอีหลีแหละเนาะ
บ่ได้มีแผนหยังดอกวะ
โอ้ย สิมีแผนอีหยัง เออ ก็เป็นห่วงลูกห่วงเมียนั่นตั๊วเนาะ เออ อากาศจังซี่ ใส่ไว้เด้อเฒ่าเด้อ เอา เอา โอ้ ต้องเอาอกเอาใจได้ไหม
โอ้ย มื้อนี้มีหน้าแหละเป็นครึ้ม
ๆ ครึ้มบ่ บ่
เอาอกเอาใจ เออ ปกติบ่เอาอกเอาใจจังซี่เด้
เอา บ่เอาอกเอาใจเองเลยเนาะ เออ
โอ้ย จักละ ปกติน่ะ บ่เห็นสนใจข่อยเลย
เอา ก็สิเริ่มสนใจนี่ล่ะ เริ่มเป็นห่วงนี่ล่ะ เห็นอากาศเป็นจังซี่ เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอมา เดี๋ยวสิบ่สำบายสนอกวะ เออ
โอ้ เป็นตาข่อยดีใจแท้เนาะ ดีใจได้จักมื้อเนาะนี่เนาะ
ดีใจแล้วเนาะ ดีใจไว้ได้ไหม เออ นี่ โอ้ย
ติดกระดุมให้พร้อม
เออ
เอ้ย ปิดได้บ่ล่ะ
เด้อ เออ อยู่แล้วบัดทีนี้ คนอย่างข่อยน่ะบ่ขอเงินเจ้าดอก เออ
บ่ขอแท้นะ
บ่มีแผนหยังดอก
เออ
แต่ว่าข่อยสิเอาซื่อๆ นี่ล่ะ เฮ้ย นี่ข่อยสิเอาซื่อๆ นี่นะ
เอา
มา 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 เอา
คนนี้เลย เอาเงินข่อยมาแม่
โอ้ย
โอ้ย ว่าแล้ว ว่าแล้ว มีแผนเฮ็ดหยัง ปอบมึงเอ้ยเนาะ
หาบักเฒ่าก่อนเด้อ
โอ้ย โอ้ยนี่
เดี๋ยวสิมาหรอก
กลับมามึงหัวแบะแท้มึงอะ